สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ รายได้สาวขับรถบรรทุก ประกาศหารักแท้ ลั่นฉันเลี้ยงคุณได้ แต่มีข้อแม้1ข้อ เรียกได้เลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความเห็น และให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก หลังสื่อต่างประเทศได้ออกมาโพสต์เรื่องราวของสาวที่มีชื่อว่าหญิงเก๊อ เธอเล่าว่าตัวเองมีรายได้เดือนละประมาณ 20,000 หยวน หรือราวๆ 90,000 บาท ไม่ต้องการเงินจากสามี แค่เขามีความรักให้ก็พอแล้ว เจ้าของรถบรรทุกคันนี้ เธอชื่อว่าหญิงเก๊อ เธอขับรถมาแล้ว 9 ปี เร็วๆนี้ถูกพ่อแม่บังคับให้แต่งงาน เธอก็เลยทำป้ายมาแปะไว้ที่รถบรรทุกสุดที่รัก แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า ใบขับขี่ธรรมดา ผมยังสอบไม่ผ่าน แต่เธอขับรถบรรทุก เธอแสดงออกมาตั้งแต่เล็กๆว่าชอบรถขนาดใหญ่ และขอให้พ่อซื้อโมเดลรถบรรทุกให้ไม่น้อย หญิงเก๊อเป็นคนหัวไว ใช้เวลาแค่ครึ่งปี ก็ขับรถบรรทุกเป็น สอบใบขับขี่ได้ ในภาพหญิงเก๊อติดป้ายไว้ที่ท้ายรถบรรทุกว่า ฉันขับรถบรรทุกเลี้ยงคุณ คุณมอบความรักให้ฉันก็พอ หญิงสาวตัวเล็กๆ ขับรถบรรทุกยาวกว่า 10 เมตร แรกเริ่มเดิมที พ่อแม่เธอก็ไม่เห็นด้วย โดยเฉพาะคุณพ่อที่มีอาชีพเป็นคนขับรถบรรทุก รู้ดีว่าอาชีพนี้ลำบากแค่ไหน ก็เลยไม่เห็นด้วยที่ลูกสาวจะเลือกทำอาชีพนี้ หลังจากหญิงเก๊อใช้เวลาโน้มน้าวพ่อแม่อยู่นาน ในที่สุดเธอก็ได้กลายเป็นคนขับรถบรรทุก และตอนนี้เธอก็ขับมาได้ 9 ปีแล้ว ขับมาแล้วเป็นระยะทางกว่า 1.2 ล้านกิโลเมตร หญิงเก๊อมีงานอดิเรกหลายอย่าง เธอชอบไลฟ์สด ชอบแข่งจักรยานเสือภูเขา เนื่องจากทักษะในการขี่ที่ยอดเยี่ยม หญิงเก๊อได้รับรางวัลแชมป์ของทีมจักรยานเสือภูเขา ฉันมีน้องชายคนหนึ่งยังเรียนอยู่ ปู่ย่าก็อายุมากแล้ว ตอนแรกที่เริ่มขับรถบรรทุกก็เพื่อแบ่งเบาภาระของครอบครัว แต่ตอนนี้ฉันได้มีโอกาสเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ทุกคนฟัง ขอให้สนุกกับมัน หญิงเก๊อกล่าว หญิงเก๊อมักจะวิ่งรถระยะทางไกลๆ จากมณฑลเหอเป่ยถึงทิเบต ยูนาน เดินทางครั้งหนึ่งก็หลายพันกิโลเมตร บางครั้งออกเดินทางครั้งหนึ่งต้องใช้เวลา 2-3 เดือน เนื่องจากการเดินทางระยะยาว หญิงเก๊อจึงไม่มีเวลาคบกับใคร จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นโสด พ่อแม่ก็เร่งๆ ฉันงอนก็เลยไปทำป้ายมาแขวนไว้ ดูซิจะหาผู้ชายที่เหมาะสมได้ไหม ตอนนี้ฉันมีรายได้เดือนละ 20,000 กว่าหยวน หรือประมาณ 90,000 บาท เขาหาเงินได้ไม่มากกว่าฉันก็ไม่เป็นไร ฉันเลี้ยงเขาได้ ขอแค่เขารักฉันก็พอ หญิงเก้อกล่าว สาวน้อยติดป้ายไว้ที่หลังรถ เพื่อให้เป็นที่สังเกต แม้ว่าเธอจะอายุอย่างน้อย แต่ก็มีประสบการณ์ขับรถมาแล้ว 9 ปี ถือได้ว่าเป็นคนขับรถบรรทุกหญิงที่มีประสบการณ์โชคโชน เนื่องจากอาชีพของเธอเป็นอาชีพที่พิเศษ ก็เลยยังหาคู่ชีวิตไม่ได้ หญิงเกลือกล่าวว่า ตอนนี้ฉันมีรายได้เดือนละ 20,000 กว่าหยวน หรือประมาณ 90,000 บาท ผู้หญิงที่ทั้งขยันและกล้าหาญอย่างนี้ จะต้องได้เจอรักดีๆอย่างแน่นอนครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก liker.com ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ